วันนี้วันที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพูดเรื่องพระสารีบุตรต่อ สมัยหนึ่ง พระสารีบุตรพาภิกษุประมาณห้าร้อยรูปเที่ยวบิณฑบาตไปถึงบ้านมารดาในนารันทา ครั้งนั้นมารดาของท่านนิมนต์เข้านั่งในบ้านแล้ว ถวายอาหารไปพลาง พูดประชดประชันไปพลางว่า ผู้เจริญ ท่านไม่ได้ของเคี้ยวหรือน้ำข้าวในเรือนของคนอื่น ท่านก็สมควรจะกินน้ำข้าวที่ติดอยู่เพียงหลังกระบวยเถอะ ท่านทิ้งทรัพย์แปดสิบโกฏออกบวช ทำให้เราเสียหาย ตนเองออกบวชไม่พอ ยังนำน้องออกบวชด้วย ทำให้ไม่มีคนดูแลทรัพย์ และสืบทอดสกุล พระสารีบุตรและภิกษุทั้งหลายรับอาหารแล้วตรงกลับไปพระวิหารเวรุวัน พระราหุลก็เป็นหนึ่งในภิกษุทั้งหลายในจำนวนนั้นด้วย ท่านได้แบ่งอาหารถวายพระพุทธเจ้าด้วย ทรงตรัสถามว่า ราหุล พวกเธอไปที่ไหนมา ทูลว่าพวกข้าพระองค์ไปยังบ้านย่า พระพุทธเจ้าข้า ท่านมีสามีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์จึงนับถือพระสารีบุตรเป็นพ่อ มารดาพระสารีบุตรจึงเหมือนย่า ตรัสถามว่าอุปัชฌาย์ของเธอถูกย่าต่อว่าอะไรบ้าง ทูลว่าท่านถูกย่าด่าแล้วตรัสถามว่า ถูกต่อว่าอย่างไรบ้าง พระราหุลจึงเล่าเรื่องนั้นให้ทรงทราบ ตรัสถามว่าอุปัชฌาย์ของเธอล่ะพูดอะไรบ้าง ทูลว่า ท่านไม่ได้พูดอะไรเลย พระเจ้าข้า ต่อมาภิกษุทั้งหลาย สนทนากันว่า พระสารีบุตรเถระมีความประพฤติน่าอัศจรรย์ แม้จะถูกมารดาด่าว่าตั้งหลายอย่าง แต่ท่านไม่มีสักว่าความโกรธเลย พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ตรัสพระคาถาว่า เราเรียกผู้ไม่โกรธ มีวัดคือธุดงค์ มีศีล ไม่มีตัณหาเครื่องฟูใจ ผู้ฝึกอินทรีย์หก แล้วมีสรีระสุดท้าย นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ขณะนั้นพระโมคคัลลานะเถระและพระอานนทเถระคิดกันว่า พระศาสดาเรียกพี่ชายของเราเข้าพบ ไม่ใช่พระองค์ไม่ทราบความจริงก็หาไม่ แต่พระองค์ทรงประสงค์จะบรรลือสีหนาท เราจะเชิญชวนให้พุทธบริษัทประชุมกัน พระเถระทั้งสองนำลูกกุญแจไปเปิดประตูบริเวณพระวิหารต่างๆ แล้วเชิญชวนพวกภิกษุว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงออกมา บัดนี้พระสารีบุตรจะบรรลือสีหนาทต่อหน้าพระพักตร์ หมู่ภิกษุสงฆ์ประชุมใหญ่กันแล้ว พระสารีบุตรเถระเข้าเฝ้าถวายบังคมแล้วนั่งทรงตรัสถามว่า มีภิกษุกล่าวหาว่าเธอทำร้ายเขาจริงหรือไม่ พระเถระไม่ได้กราบทูลปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ แต่กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าหากภิกษุไม่มีสติ เป็นไปในกาย ภิกษุนั้นอาจกระทบกระทั่งเพื่อนร่วมพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่ง แล้วไม่ขอโทษ รีบหลีกไปสู่ที่จาริก จากนั้นท่านประกาศความที่จิตของท่านเหมือน หนึ่งแผ่นดิน สองน้ำ สามไฟ สี่ลม ห้าผ้าเช็ดธุลี หกเด็กจันทาน เจ็ดโดโค อุสภะมีเขาขาด แปดความอึดอัดในกายของตน เหมือนซากงูเป็นต้น เก้าการบริหารกายของตน ดุจภาชนะมันข้น พระสารีบุตรกล่าวคุณของตนด้วยอุปมาเก้าอย่างนี้แล้ว แผ่นดินใหญ่ก็หวั่นไหวจนถึงที่สุดพื้นน้ำ ในเวลาท่านยกอุปมาด้วยผ้าเช็ดธุลี เด็กจันทานและภาชนะมันข้นขึ้นมา ภิกษุปุถุชนทั้งหลายไม่อาจจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ส่วนภิกษุผู้เป็นอรหันต์ขีณาสพเกิดธรรมสังเวช ความเร่าร้อนทางกายและใจเกิดขึ้น แก่ภิกษุรูปที่กล่าวตู่พระสารีบุตรนั้น ท่านสำนึกในความผิด ลุกจากที่นั่ง หมอบกราบลงใกล้พระบาทของพระศาสดา สารภาพว่าตนกล่าวตู่พระเถระด้วยคำไม่จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สารีบุตร เธอจงอดโทษ ต่อ โมก โมฆบุรุษนี้เสีย ศีรษะเขาจักได้ไม่แตกเป็นเจ็ดเสี่ยง พระเถระนั่งกระโยงประคองอัญชลีกราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ยอมยกโทษต่อผู้มีอายุนั้น และขอผู้มีอายุนั้นจงยกโทษข้าพระองค์ด้วย ถ้าข้าพระองค์มีโทษอยู่ ภิกษุทั้งหลายกล่าวสรรเสริญกันว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดูความที่พระเถระมีคุณไม่ต่ำทราม ไม่กระทำความโกรธหรือความประทุษร้ายแม้เล็กน้อยให้เกิดขึ้นต่อภิกษุผู้กล่าวตู่ด้วยคำมุสาวาท แต่ตัวท่านเองกลับนั่งกระโยงประนมอัญชลี ขอให้ภิกษุรูปนั้นยกโทษให้ พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายใครๆไม่อาจให้ความโกรธหรือความประทุษร้ายเกิดขึ้นแก่ภิกษุเช่น พระสารีบุตรได้ จิต ของสารีบุตรเป็นเช่นกับแผ่นดินใหญ่ เสาเขื่อนและห้วงน้ำใส แล้วตรัส พระคาถาว่าภิกษุใด มีจิตเสมอด้วยแผ่นดิน เปรียบด้วยเสาเขื่อน คงที่มีวัดดี ปราศจากกิเลส ดังเปลือกตมแล้ว เหมือนห้วงน้ำ ปราศจากเปลือกตม ย่อมไม่ยินดียินร้าย สังสารวัฏทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้คงที่นั้น อธิบายอุปมาเก้าอย่าง พระสารีบุตรกราบทูลข้อกล่าวหานั้น เปรียบตนเหมือนสิ่งเก้าอย่าง หนึ่งแผ่นดิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กายคตาสติ อันภิกษุใดไม่เข้าไปตั้งไว้แล้ว ในกาย ภิกษุนั้นกระทบเพื่อนพรหมจรรย์ รูปใดรูปหนึ่ง ในพระธรรมวินัยนี้ ไม่ขอโทษ แล้วหลีกจาริกไปเป็นแน่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนทั้งหลาย ทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง คูถบ้าง มูดบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง โลหิตบ้าง ลงในแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่อึดอัดระอา หรือเกลียดชังสิ่งนั้น แม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล มีใจเสมอด้วยแผ่นดิน อันไพบูลย์ กว้างใหญ่ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ สอง น้ำ คือน้ำ ไม่อึดอัดระอา หรือเกลียดชังของที่สะอาด และไม่สะอาด ที่คนทั้งหลายทิ้งลงในน้ำ สาม ไฟ คือไฟไม่อึดอัดระอาหรือเกลียดชัง เชื้อไฟ ที่สะอาดและสกปรก สี่ ลม ลมไม่อึดอัดระอาหรือเกลียดชังของที่สะอาดหรือสกปรก มันพัดพาไปเสมอกัน ห้า ผ้าเช็ดธุลี คือ ผ้าเช็ดธุลีย่อมไม่อึดอัดระอาหรือเกลียดชังสิ่งสะอาดหรือสกปรก มันทำความสะอาดเสมอกัน ไม่ได้เลือกเช็ด หก เด็ก จากตระกูลจัณฑาล นุ่งผ้าเก่าๆ ถือตะกร้าเข้าไปยังบ้าน หรือนิคม เขามีจิตนอบน้อม อ่อนโยน เข้าไป แม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทำเสมือนเด็กนั้น เจ็ด โคเขาขาด ทำตัวเหมือนโคเขาขาด ตัวที่ได้รับการฝึกดีแล้ว มันสงบเสงี่ยม เดินไปตามถนนตามตรอกซอย มันไม่เอาเท้าหรือเขากระทบกระทั่งอะไรอะไร แม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล แปด ซากงูซากสุนัข บนคอ คือคนหนุ่มสาวผู้รักความสวยงาม รักการประดับประดา หากที่คอของเขามีซากงู หรือซากสุนัขผูกอยู่ที่คอ เขาย่อมอึดอัดระอา เกลียดชังซากนั้น แม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉะนั้นเหมือนกันแล ย่อมอึดอัดระอา เกลียดชัง ร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ เก้า คนถือภาชนะใส่มันข้น แต่ภาชนะนั้นมีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อย มันข้นย่อมไหลออกตลอดเวลา แม้ฉันใด ข้าพระองค์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ต้องบริหารร่างกายนี้ ซึ่งมีรูทะลุเป็นช่องเล็กช่องน้อย มีสิ่งปฏิกูลไหลเข้าไหลออก หลังจากนี้ได้พูดคุณธรรมด้านขันติและความไม่โกรธของพระสารีบุตร แพร่ไปผู้คนเป็นอันมากกล่าวสรรเสริญพระเถระไปทั่วว่าน่าชื่นชมพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ท่านประกอบด้วยกำลังคือขันติ แม้ถูกชนเหล่าอื่นด่าอยู่ก็ตาม ทำร้ายอยู่ก็ตาม เหตุสักว่าความโกรธชนิดหนึ่งก็ไม่เกิด ครั้งนั้นมีพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง ได้ฟังและถามว่าใครกันไม่โกรธ ประชาชนตอบว่าก็พระสารีบุตรเถระของพวกเราไง พระพราหมณ์กล่าวว่าน่ากลัวว่าคงไม่มีคนยั่วให้โกรธกระมัง ประชาชน พูดว่าเรื่องนั้นหามีไม่ พราหมณ์ ถ้าเช่นนั้นเราจะยั่วให้ท่านโกรธ ประชาชนกล่าวว่าถ้าท่านมีความสามารถ ท่านก็จะจงยั่วให้ท่านโกรธเถิด พราหมณ์เอาละ เราจะรู้กิจที่ควรทำเอง ต่อมาพราหมณ์เห็นพระสารีบุตรเดินบิณฑบาตอยู่ จึงเดินไปด้านหลัง แล้วใช้ฝ่ามือ ตีกลางหลังอย่างแรง พระเถระมิได้มีอาการใดๆ ยังคงเดินต่อไป พราหมณ์ได้เกิดความเร่าร้อนขึ้นทั่วร่างกาย คิดว่าพระผู้เป็นเจ้าสมบูรณ์ด้วยคุณจริง แล้วรีบเดินไปหมอบลงแทบเท้าของพระเถระกราบเรียนว่าเมื่อสักครู่นี้กระผมตีท่านที่กลางหลัง เพื่อจะทดลองดูว่าท่านจะโกรธหรือไม่ พระสารีบุตรกล่าวว่าช่างเถิด เรายกโทษให้ท่าน พราหมณ์เรียนว่าท่านผู้เจริญ ถ้าท่านอดโทษให้กระผมจริง ก็ขอให้ท่านจงนั่งรับประทานอาหารในเรือนของกระผมเถิด แล้วรับบาตรของพระเถระนำท่านไปยังเรือน แล้วถวายอาหาร พวกประชาชนได้ทราบว่า พราหมณ์ตีพระสารีบุตร ก็โกรธแค้น ถือท่อนไม้และก้อนหินเป็นต้น ไปยืนรอที่ประตูเรือนของพราหมณ์ พระสารีบุตรฉันเสร็จแล้วลุกขึ้น ส่งบาตรให้พราหมณ์ถือไว้ แล้วเดินออกนอกเรือน พวกชาวบ้านเห็นพราหมณ์เดินมากับพระสารีบุตร ก็เรียนว่าท่านขอรับ ขอท่านจงรับบาตรของท่านแล้ว ให้พราหมณ์กลับไปเถิด พระเถระถามว่ามันเรื่องอะไรกันเล่าอุบาสก เรียนว่าพราหมณ์ ตีท่าน พวกกระผมรู้กิจที่ควรทำ พระเถระถามว่าพวกท่านถูกพราหมณ์ตี หรือว่าเราถูกตี เรียนว่าท่านถูกตีขอรับ พระเถระกล่าวว่าพราหมณ์นั่นตีเรา แต่เขาได้ขอขมาแล้ว พวกท่านจงไปกันเถิด พวกภิกษุกล่าวกันว่า พระสารีบุตรเถระถูกพราหมณ์ตี แล้วยังไปนั่งรับอาหารในเรือนของเขาอีก ต่อไป พราหมณ์นั้นจะไม่ละอายจะเที่ยวตีภิกษุทั้งหลายอีก พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรงสอบถามทรงทราบแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ที่ชื่อว่าตีพราหมณ์ย่อมไม่มี แต่พราหมณ์ผู้เป็นสมณะอาจถูกพราหมณ์คฤหัสถ์ตีได้ ขึ้นชื่อว่าความโกรธย่อมถึงความถอนขึ้นด้วยอนาคามีมรรค วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามพระสารีบุตรว่าท่านรู้เห็นอย่างไร จึงอวดอ้างอรหัตผลว่าเรารู้ชัดชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว เธอจะตอบว่าอย่างไร พระสารีบุตรทูลตอบว่า ถ้าเขาถามข้าพระองค์เช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบว่า ข้าพเจ้ารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มี เพราะได้รู้ว่าเมื่อเหตุปัจจัยแห่งชาติสิ้นแล้ว ปัจจัยอันเป็นต้นเหตุสิ้นแล้ว ชาติจึงสิ้นไป ตรัสถามต่อไปว่า ถ้าเขาถามว่า พระสารีบุตร ก็ชาติมีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นสมุทัย มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่อถูกถามเช่นนี้ เธอจะตอบว่าอย่างไร ทูลตอบว่า ข้าพระองค์พึงตอบว่า ชาติมีภพเป็นเหตุ มีภพเป็นสมุทัย มีภพเป็นกำเนิด มีภพเป็นแดนเกิด จากนั้นตรัสถามไล่เรียงไปที่ไปที่เหตุปัจจัยแห่งภพ อุปทาน ตัณหา เวทนา และตรัสถามว่า ถ้ามีผู้ถามว่าความหลุดพ้นเช่นไร จึงจะอวดอ้างมรรคผลได้ กราบทูลตอบว่า อาสวะทั้งหลายไม่สามารถครอบงำผู้มีสติอยู่อย่างใด ข้าพเจ้าก็เป็นผู้มีสติอยู่อย่างนั้น เพราะความหลุดพ้นภายใน เพราะอุปทานทั้งมวลสิ้นไป ทั้งข้าพเจ้าก็ไม่ได้ดูหมิ่นตนเองด้วย พระพุทธเจ้าตรัสชื่นชมแล้ว เสด็จลุกจากที่ประทับนั่งเข้าไปในวิหาร ครั้งหนึ่งเล่าว่ามีนางเปรตเข้ามาพบพระสารีบุตรในวิหาร เปรตเล่าว่าเป็นอดีตมารดาของพระสารีบุตร เกิดเป็นเปรตที่กระหายน้ำเป็นนิจ พระสารีบุตรได้ปรึกษากับพระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธ และพระกัปปินะ แล้วให้สร้างกุฏิสี่หลังถวาย พร้อมด้วยข้าวและน้ำแก่สงฆ์จาตุรทิศ คือมาจากทิศทั้งสี่ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ ซึ่งอดีตมารดาก็ได้รับผลแห่งทานนั้น อีกครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรเข้าไปที่บ้านลุง และถามว่า พราหมณ์ท่านทำกุศลอะไรบ้างหรือไม่ พราหมณ์ตอบว่าได้บริจาคเงินหนึ่งพันแก่พวกนิครนทุกๆเดือน ถามว่าทำอย่างนั้นท่านปรารถนาอะไร ตอบว่าปรารถนาไปพรหมโลก ถามว่าใครบอกว่าทำอย่างนั้นแล้วจะไปพรหมโลก ตอบว่าพวกอาจารย์ของเราสอนไว้ พระสารีบุตรกล่าวว่าท่านไม่รู้ทางไปพรหมโลก แม้พวกอาจารย์ของท่านก็ไม่รู้ พระศาสดาพระองค์เดียวเท่านั้นที่รู้ มาเถิดพราหมณ์ เราจะทูลอาราธนาให้พระองค์ตรัสบอกทางไปพรหมโลกแก่ท่าน แล้วพาพราหมณ์ผู้เป็นลุงเข้าเฝ้าที่พระเวฬุวัน กราบทูลให้ทรงทราบ และให้ทรงแสดงทางไปพรหมโลก ตรัสว่า พราหมณ์ การแลดูสาวกของเรา ด้วยจิตเลื่อมใสเพียงครู่เดียว หรือการถวายอาหารเพียงทัพพีเดียว มีผลมากกว่าทานที่ท่านให้อย่างนั้น คือบริจาคเดือนละพันแก่พวกนิครน แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดพึงบูชาด้วยทรัพย์ เดือนละพัน สิ้นร้อยปี ส่วนการบูชาท่านผู้มีตนอบรมแล้วคนเดียว แม้เพียงครู่หนึ่งประเสริฐกว่า การบูชาอย่างนั้น แม้ร้อยปีจะประเสริฐอะไรเล่า จบพระธรรมเทศนา พราหมณ์บรรลุโสดาปัตติผล พระสารีบุตรเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ครั้งหนึ่ง มีพราหมณ์ชราผู้หนึ่งต้องการบวช แต่ไม่มีใครบวชให้ เขาเสียใจมาก สู้ผอมลง พระพุทธองค์ตรัสให้ประชุมสงฆ์ และตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย มีใครระลึกถึงคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้าง พระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าพระองค์ระลึกได้ พราหมณ์นี้เคยบอกให้คนถวายข้าวทัพพีหนึ่ง ข้าพระองค์ระลึกถึงพระคุณของเขาได้ จึงบวชให้เขา ท่านผู้นั้นก็คือพระราธะยังรับผิดชอบ ตามบิณฑบาตและ พร่ำสอนธรรม ให้เนืองๆ ใช้เวลาเพียงสองสามวันก็ได้บรรลุพระอรหันต์ นับตั้งแต่พระสารีบุตรฟังธรรมจากพระอัสสชิเถระแล้วบรรลุโสดาปัตติผล ท่านรู้ว่าพระอัสสชิผู้เป็นอาจารย์อยู่อาศัยในทิศใด ท่านจะไหว้และนอบและนอนหันศีรษะไปทิศนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุอาศัยอาจารย์ใดแล้วรู้ธรรม ภิกษุนั้นพึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมบูชาไฟฉะนั้น แล้วตรัสอีกว่าบุคคลรู้แจ้งธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว จากอาจารย์ใดก็พึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมบูชาไฟ จากนั้นทรงแสดงภัยสี่ของภิกษุคือ หนึ่ง ภัยจากคลื่น คือเกิดความโกรธ อดทนการสอนไม่ได้ สอง ภัยจากจระเข้ คือเบื่อหน่ายระเบียบวินัย เกี่ยวกับการบริโภค กินใช้ตามใจตนเองไม่ได้ สาม ภัยจากน้ำวน คือตัดใจจากกามคุณไม่ได้ สี่ ภัยจากปลาร้าย คือความปรารถนาทางเพศ จบพระธรรมเทศนา ภิกษุเหล่านั้นมีใจชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ ต่อมาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหาร ได้ทรงสถาปนาพระสารีบุตรว่า ภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรเป็นเลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้มีปัญญามาก วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี